ออกไปเก็บโรสแมรี่ก่อนนะ ตอนนี้ที่หลังบ้านค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวไปเก็บโรสแมรี่กัน อู้ฝนตกฝนตก อู้ฝนตกฝนตก ไม่ได้เอาร่มมาโอ้สนามหญ้ารกมาก เพราะว่ามันยังเป็นหน้าหนาวอยู่ โอเคได้แล้วได้แล้ว เอาโรสแมรี่ก่อนนะคะ เก็บโรสแมรี่ก่อนค่ะ อู้ดูสิมีดอกด้วยโรสแมรี่มีดอกด้วยว้าว เห็นไหมคะสีม่วงสวยด้วย ว้าว เนี่ยค่ะจะเอาแค่ก้านเดียวก็โอเคแล้วมั้ง นี่ได้แล้วโรสแมรี่ค่ะ นี่ค่ะต้นมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ปลูกไว้ตรงรั้วตั้งนานแล้วค่ะ 10 ปีละ มันก็เลยแบบจะตายไม่ตายแหละละ โอเคค่ะ ได้โรสแมรี่แล้ว อันนี้คือสนามหญ้าค่ะรกมาก เดี๋ยวต้องมาทำข้างสนามหญ้าด้วย รกมากค่ะ อันนี้ข้างหลังนี่เป็นโรงรถค่ะรถที่เก็บรถ แล้วก็นู่นตัวบ้านจ๋าอยู่ทางนู่น บ้านน้อยๆ ในป่า <laughs> บ้านน้อยๆในป่าอู้ฝนตกฝนตก ได้แล้ว โรสแมรี่ โอเคค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันทำกับข้าวข้างในกันนะคะ เอาเป็นลิปแค่ รินเฉยๆ โอเคค่ะ แล้วก็จะพักไว้เพื่อเราจะได้ใส่กับสเต็ก อันนี้ก็คือสเต็กที่เราซื้อมาวันนี้ค่ะ เราก็จะทำสเต็กอันนี้ This one.
ที่จริงไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรเลยก็ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบ อันนี้ใส่แค่น้ำมันมะกอกไปนิดนึงอะค่ะ ให้มันดูสดใส แต่ว่าถ้าเราไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เพราะร้อนอะไรแล้ว ปกติแล้วคนเขาจะเอาไปน็อกน้ำเย็นก่อนนะคะ แต่จ๋าไม่ค่ะ <laughs> ของจ๋ารวดเร็วทันใจค่ะ About 2 tablespoons for the oyster sauce one. Maybe quarter.
ใส่น้ำซอสลงในผักที่ลวกแล้วค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกลงในถาดนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่มันฝรั่งลงไป เลยค่ะ
Cut that one off. To 400 เปิดเตา 400 นะคะ แล้วก็
ใช้เวลาอบประมาณ 30 นาทีหรือไม่ก็จนกว่าจะสุกนะคะ
Yes.
เอามันฝรั่งลงไปอบเลยค่ะ เช็คดูจนกว่ามันจะสุกนะคะ ถ้าไม่สุกก็เอาเข้าไปใหม่ค่ะ
อันนี้ก็คือ butter นะคะ เพราะว่าเราจะเอาสเต็กวางไว้ตรงนี้ค่ะ เราก็เลยเอาเนยใส่ก่อนนะคะ เอาเนยใส่ไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเราจะเอาสเต็กวางลงเวลาร้อนๆ อันนี้โรสแมรี่นะคะ ใส่ไว้ตรง นี้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาสเต็กมาเราก็เอาวางลงเลย มันจะได้ สเต็กหอมๆ I put rosemary แล้วก็เอา garlic นะคะ กระเทียมใส่ลงไปค่ะ กระเทียมสดนะคะ หั่น slice แล้วก็หั่นให้มันเล็กๆบางๆยิ่งดี คนไหนชอบทานกระเทียม black pepper ใส่ลงไปเลยค่ะ And salt. A little salt.
เอาเนยใส่ลงในกระทะนิดหน่อยค่ะ
And
ใส่สเต็กลงไปเลยค่ะ ใส่พริกไทยดำและเกลือค่ะ ใส่โรสแมรี่ลงไปเพื่อให้สเต็กหอมขึ้นนะคะ
You turn it off. Why not?
No. You're still recording.
เย้ เสร็จแล้วค่ะ
อะไร garlic
อืม หอมค่ะ อืม Juicy.
อืม
อืม Yummy. Oh, wait for that. This one more like medium rare. You know?
มันสุกแล้วค่ะ
Good, honey.
Mm-hmm. Yes, it is.
Somebody enjoy eating.
Thank you.
ใส่ความจางแล้วก็นิดหน่อยค่ะ จางทานไม่ค่อยเยอะ เด็กๆยังไม่ออกมาทานกันเลย ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ชม เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดี
Bye bye. Cheers. See you in the next episode.
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ